สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นแบบนี้นะครับทุกคน แบบนี้เป็น แบบที่เราอ่ะจะได้ของฟรีนะครับทุกคนก็คือหน้ากาก หน้ากากที่เป็นน้ำแข็งอันนี้นี่เองครับทุกคน ถ้าเรากดไปตรง ฟรี ยู จี ซี นะครับ ที่ตรงด้านขวามือนะครับ แล้วทีนี้เขาก็จะบอกว่าแล้วมันแล้วเราก็สามารถหมุน spin ได้นะครับ แล้วทีนี้ เขาก็จะบอกให้เราทำ quest นะครับ ก็คืออยู่ในแบบสิบนาทีแล้วก็ เปิดไข่สองร้อยฟอง แล้วก็ตี monster ห้าสิบตัวนะครับ วิธีได้ spin นะครับ ก็คือเราอ่ะต้องไปตี monster ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตีไปห้าสิบตัวแล้วเราก็ก็จะได้ spin นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็สามารถไปเปิดไข่ได้นะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับทุกคน ตอนนี้อากาศตอนบ่ายสามร้อนมากเลยครับ บ๊ายบายครับ